รถ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมาพบพอ
สบายดีน้องนาง เบิ่งนี่ก่อนเบิ่งนี่ก่อน อันนี้คือรถไฟจะชนกัน
โอ้รถไฟชนกันแท้
อันนี้คือรถไฟฟ้า BTS เด้อน้องเด้อคือหลายๆครั้งที่มีแรงงานลาวเฮาเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหรือมาเที่ยวนะ
ไทยมื้อนี้ครูออบ่ได้มาคนเดียวได้ทุกคนครูออพาลูกศิษย์ของครูออมาเนาะ ทั้งเป็นลูกศิษย์แล้วก็ทั้งเป็นน้องสาวพร้อม นี่ กับพี่โบจ้า พี่ โบ
สบายดีสบายดี
สบายดี
FC ครูอ๋อ
สบายดี FC ครูออ
นะฮะ
อ่ะ
ตอนนี้ถือว่าบาวบูเองก็
ให้พี่โบเว้า
ได้มีโอกาสนะพาน้องนางนะฮะแล้วก็น้องอ้อนะฮะน้องนางเป็นลูกศิษย์ครูอ๋อเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งน้องครูอ๋อนะฮะ หลายๆคลิปที่พาครูอ๋อมาเที่ยวและครูอ๋อมาเที่ยวเนาะ นะฮะ แล้วก็มี FC ฝั่งไทยเชียร์อยากให้ครูอ๋อพานักเรียนมาเที่ยวนำแหน่พานักเรียนมาเที่ยวนำแหน่นะฮะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาแล้วนะนี่คือน้องนางขอแนะนำตัวน้องนางคือปกติแล้วเนาะ หนุ่มสาวบ้านเฮาเด้ทางลาวบ้านเฮานะฮะ จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย แต่น้องนางไม่ได้มาทำงาน แต่มาเรียนแปลกนะบาบูแปลกใจนะเฮ้ยมีแบบนี้นะมอทุนการศึกษาสำหรับ นักเรียนผู้ช่วยพยาบาล ไป
โอ้รถโอ้โหนางเห็นบ่นาง
เห็นแล้ว
เป็นอะไร
ตื่นเต้น
เป็นอะไรเมืองไทย
<laughs> ตื่นเต้นทั้งวัน
กะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเอากะที่ว่าในหลายคลิปที่ครูอ้อเพิ่นมาเนาะ
วัน
มาเที่ยวประเทศไทยเนาะเพิ่นก็เห็นความเจริญของประเทศไทยอย่างที่เราเห็นนี่นะแล้วก็มี FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เชียร์ให้ครูอ้อว่า พานักเรียนมาเที่ยวนำแน่มาเห็นความเจริญมาเบิ่งความศรีวิไลของประเทศไทยมื้อนี้ครูอ้อก็ได้มาพามาแล้วนี่คือลูกศิษย์ของครูอ้อน้องนางนะฮะเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งน้องสาวครูอ้อนะฮะน้องนางนะฮะปกติแล้วเนาะหนุ่มสาวบ้านเฮาเนาะเพิ่นจะมา ส่วนหลายเพิ่นจะมาเนาะส่วนหลายเนาะเพิ่นจะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแต่ว่าน้องนางเพิ่นนี้ได้รับโอกาสดีๆจากประเทศไทยนะคือได้รับทุนนะฮะมาเป็นนักเรียนผู้ช่วยพยาบาล นะฮะอยู่ที่กล้วยน้ำไทยพระราม4นะน้องนางเนาะ
พระรามสอง
พระราม2บ่พระราม2อยู่พูนพุ่นในบางขุนเทียนพุ่นอันนี้พระราม4คลองเตยพระราม 4นะฮะ
พระรามสี่ แม่นแม่น
ไอ้ไม่อันนั้นดีเลยไม่
นะฮะ อันนี้ไม้ยังมีอยู่นะเปิดไฟอยู่นะ
เหรอ
คือนะฮะวันนี้ได้เห็นความเจริญนะฮะวันนี้นะฮะพาน้องนางมาเห็นรถไฟฟ้าด้วยน้องนาง เคยนั่งรถไฟบ่
บ่
บ่เคย
อยู่ฝั่งไทยยังบ่เคยแต่ฝั่งลาวเคยแล้ว
เอ้า ฝั่งลาวมีรถไฟนำบ่
แม่น
รถไฟอีหยังน้อง
รถไฟความไวสูง
รถไฟความไวสูงเอ๊ะบาวบวกกับพึ่งหูเด้แต่ว่าเคยได้ยินข่าวมาแต่บ่เคยนั่งจักเทื่อ
แม่น
มันเป็นจังไดรถไฟความเร็วสูงเว้าสู่ฟังแหน่
มันแม่นรถไฟอัน ลาวจีนเขาแม่น
ลาวจีนเดี๋ยวก่อนนะ แล่นไปฟูดเดียวนี่บ่เร็วจังซี่นะบ่
มันมีสอง
สองคือ
สองสนุนสูง
สองเอียงนั่ง
มันมีซองความไวหรือว่าซองอะไร
เขาจะเอื่นอะไรไอ้
บ่เดี๋ยวก็เอาเว้าคงซื้อเดี๋ยวก็รถไฟบ้านเฮาความเร็วสูงมันเป็นจังไดมันไปปุ๊บจังซี่บ่หรือมันไปจังได
แบบ
น้องก็ยังบ่เคยขี่อันเขาว่าความไวสูงแต่ว่า
เอาก็มีรถไฟเดียวนั่นตัว เนาะ
มันจะมีสองอย่าง
มันมีสอง
สองอย่างบ่
แม่น
อ๋
แม่น
แต่ว่าแล่นอันเส้นทางเดียวนั่นแหละแต่ว่าอันนึงมันความไวสูงแบบไว
อ อ๋อจังสั่นเนาะน้องเนาะ
ความไวสูงกับความไวธรรมดา
กว่าอันนึงมันธรรมดา
เอา
อ๋อเขาว่าความรถไฟความไวธรรมดา
เอา ความไฟธรรมดา
แม่น
เอาจังซี่เมื่อกี้เดี๋ยวนั่งเลยเนาะ BTS
แม่น
เป็นแนวใด ก่อนอื่นน่ะเป็นแนวใด
เหมือนลอยอยู่ในบนฟ้า
กะ
ฮะ
บ่ได้ฮู้
ฮะ
ก็ดีใจที่ได้แบบบ่เคยนั่งแม่น
ดีใจ ดีใจโอ้
มีความรู้ใหม่ๆแบบได้
คือ
ขึ้น BTS
ประเทศไทยเจริญบ่
เจริญ
เจริญบ่
เจริญแฮงเลยแหละ
ฮู้จักประเทศไทยได้ทางช่องทางใด
YouTube แล้วก็เฟซ
เฟซ
แม่น
อ๋อจากที่มาเห็นโดยสายตาตัวเองกับเบิ่งในโทรทัศน์ใน YouTube ในเฟซเป็นจังไดแตกต่างกันบ่
แตกต่าง
แบบไหนน้อง
แบบ เห็นอยู่โทรศัพท์มันก็ธรรมดาบ่ได้มีความพิเศษมีหยังมันก็คือประเทศอื่นแต่ได้มาเห็นด้วยตัวเองนี่
อ๋อ โอ้โห
ก็คือแบบ ได้เห็นแบบโลกกว้างนะเปิดโลกให้ตัวเองแบบเห็นความพัฒนาเห็น
โอ้
หลายสิ่งหลายอย่าง
จังสันจังสันจังสันอุ้ยน้องตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อมาแล้วมาแล้วคุณนะ โอ้ อะ บอกไปก่อนนะท่านผู้ชมครับนี่คืออาจจะเป็นการทำคอนเทนต์เนาะอาจจะเป็นการผสมผสานในเรื่องเล่าเว่านะอาจจะแบบว่ามีการแสดงเพิ่มเติมมาหน่อยนึงเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องรับชมด้วยความบันเทิงกันแล้วกันเนาะสิ่งไหนที่บ่ถูกต้องแนะนำเป็นการดีเนาะเข้ามาเที่ยวสิ่งที่บ่ฮู้คือบ่ฮู้เด้อน้องเด้อ
แม่น
น้องนางมาประเทศไทยนี่คือมาเรียนเนาะยังมีอีกหลายอย่างที่ให้น้องได้เรียนรู้ได้ศึกษาเนี่ยน้องค่อยๆเรียนรู้นะฮะค่อยๆศึกษาเพราะว่าประเทศไทยมีระเบียบ
แม่น
มีความรู้ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเป็น สถานที่ที่เราต้องเก็บกำหลายๆเด้เพื่อไปบอกหมู่เฮาเด้บอกหมู่บอกน้องๆประเทศไทยนี่ว่าจะเป็นการเข่าแถว นะการทิ้งขยะนะฮะการบอกกับผู้ใหญ่นะฮะการซิดซ้อนเล็กน้อยการไปการมาเพิ่นจะมีระเบียบเพิ่นจะมีเวลา นั่นน้องนะ
อืมค่ะ
มื้อแรกที่มาเห็นประเทศไทยเนี่ยไปเรียนประเทศไทยนะน้องคิดว่าตัวเองจะเรียนได้บ่
ตอนมาวันแรกอะบ่คิดว่าตัวเองสิเฮ็ดได้
โอ
พอได้ไปเรียนก็
้
มันก็มีหลักการของมัน
โอ
แม่นมีวิธีการสอนที่ดีจาก
้ โอ
ครู้แล้วก็อาจารย์อยู่โรงเรียน
โอ้
เขาแนะนำวิธีให้โรงเรียนว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้
อ๋อ
แม่น
ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมน้องก่อนเลยอยู่ไกลน้องสัมผัสได้ว่าน้องเป็นคนที่มีพริบไว นะฮะน้อง
ไปพี่
แงนเบิ่งนั่นตึกนะน้อง นับตึกดูนับตุกเด้อเดี๋ยวสิแกล้งน้องกันมื้อนี้ นับตึกเพิ่นมาเสียเงินเด้
ແມ່ນບໍ່?
แม่นบ่เอาก็ลองนับเบิ้งสั่นเสียเงินบ่
ບໍ່
<laughs> อันนี้เบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งถนนก่อนท่านเบิ้งถนนก่อนนี่ ข้างล่างนี่มีรถแลนนี่ได้เสืออยู่บ่ข้างล่างน่ะ
เชื่อได้บ่ อยู่พืชพุ่นอีกนั่น
ຕອນແລກກໍບໍ່ເຊື່ອ ພໍ ມາໄດ້ເຫັນແບບເຂົາພັດທະນາໄປໄກກະເຊື່ອ ເລີ່ມເຊື່ອລະວ່າ ມັນ
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำส้มสีขาวจะพิษวานีเป็นช่องของบาวโบเนี่ยอันนี้คือช่องของ Kru orlada ให้เจ้าของช่องมาแนะนำตัวก่อน
โดยเนาะเมื่อกี้แนะนำแล้วเนาะเทื่อนึงกับสบายอีกสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะสบายดีแหละแม่นสบายดีแหละก็สวัสดีเนาะ
กินหมูเสียง
พ่อแม่พี่น้อง คือมื้อนี้พา ลูกศิษย์มาเที่ยวมาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยคือนางมาเฮียนพร้อม
ແມ່ນ
ได้มีโอกาสได้รับโอกาสจากประเทศไทย ได้มาเฮียนอยู่ประเทศไทยคือนี่คือสิ่งที่ครูเป็นครูและผู้เป็นเอื้อย ดีใจแล้วก็เห็นน้องที่มีอนาคต ที่ดีเนาะแบบมีอาชีพในอนาคต แล้วก็อยากให้น้องเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายอย่างคืออ้ายได้บอกเมื่อกี้เนาะ อันใดที่ว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถามคือน้องว่าโอ๊ยมาประเทศไทยคือแบบ ประหลาดใจแบบบ่เห็นขี้เหงื่อเลยหั่นน่ะ เนาะคือประเทศไทยเพิ่นฮักความสะอาดฉะนั้นเฮาต้องปรับเนาะพี่โบเนาะเฮาต้องปรับเขาให้ นำเขาให้ได้ น้องเพิ่นยังบ่เชื่อได้อ้ายว่า มีรถไฟใต้ดินหั่นน่ะ เชื่อบ่เดี๋ยวนี้นาง
ເຊື່ອລະ
ยืนยันจากพี่โบแล้วก็เชื่อบ่
<laughs> ເຊື່ອແລ້ວ
อย่าฝ่าเสือเนาะอย่าฝ่าเสือ
<laughs>
ทำไมเบิ่งก่อนเห็นกับตาก่อนเด้
ปาน
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเด้
แม่นสิบปากว่าบ่เท่าตาเห็นนี่แม่นความจริงเฮาเบิ่งอยู่โทรทัศน์อยู่ YouTube อยู่ Facebook นะประเทศไทยก็แบบ บ่เป็นแบบนี้ แต่ว่าเฮามาเห็นตัวจริงนี่คือแบบเจริญอลังการกว่าสิ่งที่เฮาเห็น ในจอว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
อันนี้เฮามาสัมผัสโดยตัวจริงพัฒนาหลายประเทศไทยนี่คือสุดยอด
พัฒนาหลาย
แล้วก็ หลักๆกับผู้คนเนาะคนไทยนี่แหละ มีการพัฒนาแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างจึงเฮ็ดให้แม่น้อยจึงเฮ็ดให้ประเทศเขาน่ะ
ประเทศเพิ่น
เจริญแบบบ่ เนาะ
ประเทศเพิ่น
อ๋อ มักลืมแบบเคยเว้าอยู่บ้านเฮามันใส่ภาษานี่หั้นนะ แบบ ประเทศไทยนี่ คือเฮาฮู้หั้นแหละ การเรียนนี่สำคัญที่สุดคือได้สอนน้องๆสอนลูกศิษย์ตลอดเนาะ ต้องตั้งใจเรียน เว้าแล้วเว้าอีก <laughs> เว้าจนเมื่อย คือแบบน้องก็ยัง อ้ายมาเท่าใดน้องก็ยังงึดอัน เวลาขึ้นรถไฟลอยฟ้าในรถไฟBTS นี่นะคือแต่ว่าเฮาอยู่บนสวรรค์
อยู่บนสวรรค์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่บ่าวเองอยากจะให้ครูออนะฮะก็คือมาหลายต่อหลายครั้งครูออนี่คืออาจจะบอกได้ว่าหลงรักประเทศไทยเลยเด้
แม่น
มาเนี่ยนะก็อยากมาอยากเห็นนะครูอออยากเห็นเพิ่นอยากเห็นประเทศไทย นะฮะแต่สิ่งที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เอาไปสอนนักเรียนนะฮะแล้วถามน้องนาง มักประเทศไทยบ่
มัก
โอ
แล้วก็ฮักชื่อ้ว่าฮักเลยแหละ
ฮักเลยแหละ
แม่น มี
จากใจ
แม่น
อันนี้คือความในใจของน้องนางนะฮะคือฮักประเทศไทย
รอ1 ปีนะก่อนจะได้มา
โอ้โห1 ปีกับการที่จะ
แม่น
มา ประเทศไทย ปกติแล้วบ่เคยคิดอยากจะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่
คิด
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 แต่ไม่มีโอกาสได้มา
แม่น แต่เทื่อนี้ได้มากะสิตั้งใจ เรียนแล้วก็ เรียนจบก็สิเฮ็ดเวียกเลย
อ๋อ เป็นกำลังใจให้เด้อนะฮะเพราะว่ามี FC กับให้กำลังใจน้องนางหลายขนาดเลยว่าเฮ้ยโอกาสดีๆแบบนี้ ได้มีโอกาสได้มาเห็นได้มาสัมผัสก็ตั้งใจ เบิ่งรถไฟฟ้าเนาะสิ่งที่อยากให้เห็นรถไฟฟ้า
ฟ้าเมื่อกี้ว่าจะตำกันบ่
คือว่าเราสิไฟสิตำกันเนาะ <laughs> สวนกันไปมานะฮะและนี่คือสิ่งที่บอกไว้ว่าประเทศไทยเจริญบ่
เจริญ
ซีวิไลบ่
ศิวิไลแฮง
เอ้าแล้วมีคนเขาบอกว่าประเทศไทยบ่เจริญน้องไม่เห็นกับตาแต่ซอยบอกคนเนี่ยว่าประเทศไทยเจริญขนาดไหน
ประเทศไทยก็คือเจริญเจริญแฮงเจริญกว่าลาวแบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อ
แม่น ลาวก็คือแบบ บ่มีแทบสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลย
คือ
แต่ไทยนี่
เปลี่ยนแปลงตลอด
มัน แม่นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
กะเดี๋ยวมี EP ต่อไปเดี๋ยวจะพาน้องเพิ่นไปเบิ่งรถไฟฟ้าใต้ดินนอกจาก EP นี้บาวเองก็ที่ว่าจะให้ทางเจ้าของช่องเพิ่นมาล่าให้กันแล้วกันเนาะเจ้าของช่องเพิ่นไปใช้ล่ะ
เจ้าของช่องก็หากก็ตื่นจากป่วย <laughs> ย้อนความฮักความมักประเทศไทยหลงใหลในความเป็นไทย แล้วก็อยากเฮียนฮู้อยากมาเฮียนฮู้ก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำน้องสาว
แม่น
แล้วก็พาน้องสาวมาเที่ยวเนาะให้ได้เห็นได้เฮียนฮู้การใช้ชีวิต ระเบียบวินัยอยู่ประเทศไทยเฮ็ดแนวใดให้เฮาฮู้เฮียนฮู้เนาะอันนี้ต้องขอบคุณขอบใจ ประเทศไทยคนไทยเนาะประเทศไทยที่ให้โอกาส
ขอบใจคือกัน แม่น
น้องสาวของครูออแล้วก็ให้โอกาสครูออได้มาเห็น ได้มาเฮียนฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ปรับเปลี่ยนอันใดที่ว่าเอามาใส่ในชีวิตประจำวันใดครูออก็เอามาใส่หั้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดี ทั้งได้มาเที่ยวแล้วก็ทั้งได้บทเรียนพร้อมอะนะได้ความรู้ไว้พร้อม
แม่น
เนาะ ฝาก
ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายอย่าง
เนาะนางยังมียังอยากเว้าบ่
ก็ อยากขอบใจคนไทยนั่นแหละขอบใจโอกาสดีๆที่คนไทยมอบให้
เอา
แล้วก็
สิตั้งใจเฮียน
แม่น
แล้วก็จะอยู่ไทยเนาะ ฝากเนาะ กดติดตามช่องของครูออเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออแด่เนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาช่องของครูออให้จบแด่เด้อทุกคน เพราะว่าช่องของครูออบ่ขึ้นเลย แล้วก็สิ่งที่ครูอออยากขอบคุณขอบใจก็คือ ขอบคุณพี่โบเด้อที่นำเที่ยวทุกๆ ครั้งเลย
ขอบใจคือกัน
ขอบใจแท้ๆ ขอบคุณขอบใจจากใจจริงของ
แล้วก็
ครูสาวลาว แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องของโบโซล่า สຽງแคนลาวนำแด่เด้อ สำหรับคลิปนี้เฮาสองเอื้อน้องเนาะ ครูกับลูกศิษย์ก็จะต้องกล่าวคำว่า สบายดี พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บาย
ป๊าด